Diana and Roma Family.
สวัสดีจ้าบาร์บี้ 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 ว้า ว่าไงจ้าสไปเดอร์แมน ว่าไงจ้าบาร์บี้ ว่าไงจ้าสไปเดอร์ ว้าว ถึงเวลามาออกกำลังกายตอนเช้ากันแล้วล่ะ ฮะ หนึ่ง สอง โอ้ไม่นะ <laughs> เสียงดังมากเลยล่ะ หนึ่ง สอง มาต่อกันเลยดีกว่า โอม บาร์บี้ ฮะ เธอช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมอะฉันนอนไม่หลับเลยล่ะ ถึงเวลาตื่นนอนแล้วล่ะจ้า มาออกกำลังกายด้วยกันสิ งั้นก็ได้ เวลาของโยคะทำตามฉันเลยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ เออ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  สไปเดอร์แมน นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอเคอยู่แล้วล่ะ ว้าว ถึงเวลาทำอาหารเช้าเพื่อสุขภาพกันแล้วล่ะ ว้าว อืม ผักพวกเนี้ยอร่อยมากเลย ลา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  ฉันหิวมากเลยล่ะ ไหนมาดูหน่อยสิ โอ้โอไม่เห็นจะมีอะไรให้กินเลยล่ะ ฮะ เออ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะบรอกโคลีสไปเดอร์แมน นี่ของนายนะจ๊ะ ฮะ ไม่เอาหรอก อืม แล้วผลไม้แบบนี้ล่ะ ผลไม้งั้นเหรอ ไม่เอาหรอก โอ้โอ้งั้นก็ได้ อืม ฉันนึกออกแล้ว เย้ ว้าว
สวัสดีครับ
เอาพิซซ่าที่หนึ่งนะครับ
ได้เลย พิซซ่ามาแล้วล่ะ
พิซซ่ามาแล้ว อืม อืม น่าอร่อยมากเลย อืม ฮะ โอ้ หนูจะต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพเท่านั้นนะ อืม สวัสดีจ้าบาร์บี้ยินดีต้อนรับนะจ๊ะบาร์บี้นั่งได้เลยนะ <laughs> ว่าไงจ๊ะตอนนี้นั่งได้เลยนะ <gasps> ว้าว เจ๋งไปเลยล่ะว้าว อืมขอชาหน่อยสิจ๊ะเย้ ว้าว <laughs> อืมอร่อยมากเลยล่ะ
อ่าฮะ
ฮะ
ฮะ Oops
อะไรกันเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะ ดูนี่นะฮะ ว้าวเรียบร้อย
มาเล่นกันหน่อยดีกว่า
เย้ไปกันเลย
เออ
ตาผมบ้างนี่พวกเขาทำอะไรกันเนี่ย
เออ
เย้
เออเออ
โอ้ไม่นะ โอ้ย ว้าว
ฮะ
โอ้ไม่นะ หนุ่มๆจ้าเข้าหลังระวังหน่อยสิโทษทีนะครับ
โทษทีนะครับ
ถึงเวลามาทำความสะอาดกันแล้วล่ะ อืมงำงำงำ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้ไม่นะ ป๊อปคอร์นของผมบาร์บี้นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยท่าทางมันจะพังแล้วล่ะผมรู้แล้วนี่ไง โอ้ไม่นะโอ้โทษทีนะ สวัสดีครับ
สไปเดอร์แมนผมต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ
ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวฉันจะต้องไปกู้โลกหน่อยแล้วบ๊ายบายบาร์บี้โอเคจ้าบ๊ายบายไฮยะ ว้า
ว้าว
วนี่มันบ้านหลังใหม่นี่นา
นี่มันบ้านหลังใหม่นี่นา ฉันชอบสีชมพูมากเลย นี่มันน้องกระต่ายงั้นเหรอ มีสีเขียวด้วยอ่ะ ฉันชอบต้นไม้มากเลย
ฉันชอบสีฟ้ามากเลยล่ะ มีสีเหลืองด้วยเหรอเนี่ย
นี่มันอะไรกันนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดหยุดเบาๆหน่อยสิ
ฉันจะติดมันเข้ากับกำแพงยังไงดีนะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะ นายลองนี่ก็ได้นะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะไดอาน่า
ยินดีเสมอเลยจ้า ลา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  นี่มันขยะงั้นเหรอ โรมานี่ของนายเหรอ
โทษทีนะ
นายลองใช้นี่ก็ได้นะ
โอเค
นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย นี่นายเองเหรอ
อ๋อ
ฉันนอนไม่หลับเลยอะ
ไม่มีปัญหา ถ้าลองใช้หูฟังดูสิ
เจ๋งไปเลยอะ
ฉันหิวข้าวแล้วล่ะ พวกเรามาสั่งพิซซ่ากันหน่อยดีไหม สวัสดีครับ ผมขอพิซซ่าหน่อยนะครับ โอเคครับ
พิซซ่า ซ่างั้นเหรอ ฉันชอบกินพิซซ่ามากเลย
อ๋อ พิซซ่าของฉัน
นี่พิซซ่าของนายเหรอ โรมาไม่ต้องห่วงนะ ฉันดูแล้วแหละว่าจะต้องทำไง สวัสดีค่ะ หนูขอพิซซ่าถาดใหญ่ๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวหนูรอนะคะ บ๊ายบาย ว้าว
ว้าว อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะไดอาน่า
เดี๋ยวฉันจะต้องตกแต่งห้องนี้หน่อยแล้วล่ะ คือ อ่าฮะ ไฮ
ไดอาน่า เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อะ
อ๋อ นี่มันผีเสื้องั้นเหรอ
ฉันชอบศิลปะมากเลย
โอเค นี่ของเธอนะ
ขอบคุณมากเลยนะโรมา
ไดอาน่ารับให้ดีนะ อ๋อ
อะ โรมา โรม่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง นายช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ
ไดอาน่า
โรม่า มานี่แล้ว
บ้านหลังนี้มันเจ๋งมากเลยอะ
I'm a, I'm a, I'm a lighter on the show. I'm a, I'm a.